สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็มีตัวเลขมานำเสนอเหมือนเดิมครับผม หนุ่ม แอล เอ งวดก่อนเข้าเลขวิ่งนะ สี่บน ห้าให้ล่างแต่ไปบนนะ เลขทูบก็ สี่ห้าหกนะอืม เกือบแตกแล้วนะครับผม แต่หลวงพี่มีเซนส์ แตกนะครับผมงวดนี้นะ หกโปแปด สามห้านะครับผม แต่ให้มาน้อยนะ แต่งวดนี้แกยังไม่ส่งมาให้เลยไม่รู้จะส่งให้วันไหน ก็มาดูหนุ่ม แอล เอ งวดวันที่ สิบหก สิงหาเลยครับผม วิ่งบนมีสี่โอ้สี่มาตัวเดิมบ่ จับคู่ให้สามตัว สามสี่สอง สองตัวแคนแคนชุดเดียว สี่สองนะครับผม วิ่งล่างมีศูนย์นะครับผม จับคู่ให้เม็ดเดียวศูนย์ศูนย์นะครับผม ก็มาดูเลขทูปของท่านนะ เลขทูปงวดก่อนก็ มาสองตัวแล้วนะ แต่ยังไม่ครบสามตัว งวดนี้ก็ห้าศูนย์หนึ่งนะครับผม เอ๊ะเหมือนเลข ตะเคียนผมเลยไปจุดได้ห้าศูนย์สอง หนุ่ม แอล เอ ก็ขอพระคุณท่านมากที่ส่งแนวทางมาให้ทางช่องได้ลงนะ ทางช่องก็จะอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีกูรู คอยส่งแนวทางมาให้นะ ก็ขอบพระคุณอีกครั้งนะครับผม ครับผมคลิปนี้ก็แค่แนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นไม่ชี้แนะหรือแนะนำนะครับผม ขอให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเองนะครับผม เลขสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับผม ก็ไม่มีใครอาจรู้ได้ สุดท้ายนี้ทางช่องก็ไม่มีอะไรมอบให้นอกจากคำอวยพรหลับก็ให้ได้เงินหมื่นตื่นก็ให้ได้เงินแสนคิดปรารถนาสิ่งไหน ให้สมใจทุกการนะครับผม สวัสดีครับ